สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยืนงงในดงเซียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมมี เกร็ดความรู้ครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไฮโลครับมานำเสนอครับ วันนี้ไม่ได้มีแท็กติกอะไรมานำเสนอแต่ว่ามีเกร็ดความรู้กับเกี่ยวกับไฮโลครับ ว่าทำไมหน้าสี่ครับ แล้วก็หน้าเอี่ยวทำไมเขาต้องทาสีแดง ทำไมไม่ทาสีดำเหมือนกับหน้าอื่นๆวันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับก่อนที่จะมา ให้ไขข้อข้องใจตรงนี้ก็ผม ขอเท้าความนิดนึงครับเมื่อ 3-4 คลิปที่แล้วครับที่ผม ทำคลิปออกมาเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้เล่นนะครับว่า คำว่าพระลักษณ์กับพระรามทำไม เขาถึงเรียกว่าพระลักษณ์โต๊ดยาว4-6ทำไมเขาถึงเรียกว่าพระลักษณ์ส่วนโต๊ดยาว3-4-5ทำไมเขาถึงเรียกว่าพระรามวันนี้ผมไปได้ข้อมูลมาแล้วครับก็คือคนไทยครับเจ้าสมบัติ เจ้าบทเจ้ากรครับสมบัติสำนวนครับมันเป็นแค่คำคล้องจองเฉยๆครับ พระราม3-4-5ครับ พระลักษณ์กัก5-6ครับมันเป็นคำคล้องจองครับกัก5-6แต่ก็คือ5กับ6คือเป็นโซนบนอยู่แล้วครับก็เลย เขาเรียกว่า เหมารวมไปเลยครับ4-5-6ก็คือเขาก็เรียกว่าพระลักษณ์ไปเลยแต่จริงๆมาจากคนไทยครับเจ้าสมบัติสำนวนครับพระลักษณ์กัก5-6ครับ ส่วนพระราม3-4-5มันเป็นคำคล้องจองกันเฉยๆครับตรงนี้ ตรงนี้โอเคนะครับผมขอจบไว้ก่อน ต่อไป ว่าทำไมมาไขข้อข้องใจว่าทำไมหน้าสีแล้วก็หน้าเอี่ยวทำไมต้องเป็นสีแดงทำไมไม่เป็นสีดำเหมือนกับ หน้าอื่นๆนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลมาครับ ก็คือลูกเต๋าครับลูกเต๋าแบบนี้ครับสมัยก่อนน่ะ เขาไม่ได้เอาไว้เล่นไฮโลครับเขา มันเป็นลูกเต๋าเขาเอาไว้ทอยหาแต้มครับ ลูกเต๋าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงแล้วครับ เมื่อประมาณปีคศ1369ครับ700กว่าปีมาแล้ว ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือสมัยสุโขทัยนู่นแหละครับ ก็คือ ทำไมต้องทาสีแดงที่หน้าสีแล้วก็หน้าเอี่ยวใช่ไหมครับก็คือว่า ในสมัยราชวงศ์หมิงครับมีจักรพรรดิครับเขาเล่นทอยลูกเต๋าครับเขาเล่นเกมกระดานครับถ้าเป็นภาษา ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า ซูโกรุกุครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า backgammon ครับ backgammon แต่ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราอ่ะหลายๆท่านอาจจะเคยเล่นครับ เกมงูครับงูตกบันไดครับนั่นแหละครับเขาจะใช้ลูกเต๋าในการทอยแต้มครับทีนี้มันประเด็น ที่หน้าสีทาสีแดงก็คือมันมาจากจักรพรรดิครับเขาเล่นทอยลูกเต๋าครับเล่นเกมงูตกบันไดนี่แหละครับกับ สนมครับกับพระมเหสีแต่เผอิญว่าตาสุดท้ายครับตาสุดท้ายแล้วอ่ะ จักรพรรดิ จะชนะ พระมเหสีได้ก็คือ จักรพรรดิต้องทอยลูกเต๋าให้มันขึ้นหน้า4พร้อมกันทั้ง3ลูกครับ แล้วจักรพรรดิก็จะชนะคือต้องทอยแต้มให้ได้16แต้มครับจักรพรรดิถึงจะชนะเผอิญว่า ตาสุดท้ายตานั้นจักรพรรดิอ่ะองค์นั้นนะครับเขาทอยออกมาได้4แต้ม ทั้ง3ลูกเลยครับ ขึ้นหน้า4ทั้ง3ลูกเลยโอ้จักรพรรดิดีใจมากเลยครับเขาก็เลยออกคำสั่งมาว่าต่อแต่นี้ถ้าใครจะผลิตลูกเต๋าอ่ะ ให้ทาสีแดงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครับ เฉลิมฉลองชัยชนะของ มหาจักรพรรดิพระองค์นั้นนะครับว่า หน้าสี่เนี่ยก็คือให้ทาสีแดงไว้เพราะว่าพระองค์ได้ชนะพระมเหสีจากการทอยลูกเต๋ามันขึ้นหน้าสี่ทั้งสามลูกครับ ส่วนหน้าเอี่ยวทำไมต้องเป็นหน้าเอี่ยวครับหน้าเอี่ยวทำไมต้องทาสีแดงครับมันเป็นความเชื่อของคนจีนครับคนจีนเขาเชื่อว่า อะไร อะไรก็แล้วแต่ที่พื้นหลังเป็นสีขาวแล้วก็ แล้วมันที่มันเป็นสีแดงอ่ะมันจะเป็น เรียกมันเป็นสีของโชคลาภอะครับเขาก็เลยเอาหน้าแรกครับหน้าแรกคือหน้าเอี่ยวขึ้นทาสีแดงไว้เพื่อให้รู้ว่า มันเป็นโชคลาภครับ เป็นโชคลาภเป็นแต้มแรก โอเคนะครับเอาตรงนี้ผมเอาแค่สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำไมไฮโลถึงต้องตั้งหน้าสี่ส่งเอี่ยวครับทำไมลูก5ต้องอยู่ฝั่งขวามือทำไมลูก2ต้องอยู่ฝั่งซ้ายและทำไมลูก6ต้องอยู่ด้านหลังลูกเอี่ยวต้องอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ผม ก็คือ ไฮโลครับ แต้ม หน้าสี่เพราะว่าที่ต้องตั้งหน้าสี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งหน้า6ใช่ไหมครับไฮโลก็จะตายสูง ถ้าเกิดว่า6มันอยู่ลูกนึงถ้าตั้งหน้าเอี่ยว ไฮโลก็จะตายต่ำ ถ้าเกิดว่าสี่เอี่ยวมันอยู่ลูกนึงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งหน้าสี่ครับ ตั้งหน้าสี่เพื่อ ให้มันอยู่กลางๆที่สุดนะครับไม่ให้มันไปต่ำหรือไม่ให้มันไปสูง เขาก็เลยตั้งหน้าสี่แล้วทำไมลูก6ต้องอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับทำไมลูก5ต้องอยู่ด้านฝั่งขวามือมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญครับไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมันเป็นความตั้งใจครับมันเป็นความตั้งใจมันเป็นความชาญฉลาดของคนสมัยก่อนครับก็คือเพราะว่าทำไมลูก5ต้องอยู่ฝั่งขวามือเพราะว่า คนเรานะครับ จะถนัดขวามากกว่าถนัดซ้ายครับคนที่ถนัดขวาจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนที่ถนัดซ้ายครับ10คนจะมีคนถนัดซ้ายสัก2คนครับที่เหลืออีก8คนคือถนัดขวาหมดเลยเพราะฉะนั้นคือเวลา ที่เขาตั้งหน้าเอาลูก5มาไว้ฝั่งขวามือก็คือเวลา ที่เจ้ามือเขายกครับเขายกลูกไฮโล ก็คือ ด้วยความที่เราถนัดขวามากกว่าน้ำหนักมือมันจะแรงกว่าครับมันจะทำให้ ลูก5ขึ้นง่ายกว่าลูก2ครับก็พูดง่ายๆคือให้ไฮโลมันไม่ตายต่ำครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือไฮโลหน้าต่ำมันจะเยอะกว่าหน้าสูงก็คือเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อให้ไม่ให้ไฮโลตายต่ำแล้วทำไม แล้วต่อไปนะครับทำไมลูก6ทำไมต้องอยู่ด้านหลังมันเกิดมาจากข้อมือครับข้อมือของคนครับถ้าเราทำมือข้อมือเช่นนี้แล้วเราเขย่าอ่ะเหมือนกับเรางัดลูก6มันจะงัดได้ง่ายครับแต่ถ้าเราทำมืออย่างนี้ครับทำมือสวนขึ้นมาอย่างนี้ครับ สวนขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลาเรายกเราจะยกลำบากครับ แต่ถ้าเราทำมือให้แบบเอียงลงอย่างนี้ครับทำมือเอียงลงอ่ะเหมือนกับว่า อย่างเงี้ยทำมือเอียงลงเนี่ยเวลาเรางัดเราก็เหมือนจะงัดลูก6ได้ง่ายครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เพื่อให้ช่วยให้เจ้าครับ งัดลูก6แล้วก็งัดลูก5ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าลูก6ลูก5งัดยากก็คือไฮโลก็ตายต่ำครับ เพราะว่าคนเราก็คือจะถนัดขวามากกว่าถนัดซ้ายครับการตั้งลูก6ก็คือเพื่อให้ช่วยให้เจ้างัดลูก6เพื่อให้ไฮโลไม่ตายต่ำได้ง่ายจากข้อมือครับข้อมือที่ลักษณะเป็นแบบนี้ครับมันจะทำให้เรางัดง่ายขึ้นแล้วก็ลูก5ที่อยู่ฝั่งขวามือก็คือนี่ครับลูก5ที่อยู่ฝั่งขวามือเจ้าก็คือว่า คนเราถนัดขวาครับเวลาเรางัดน้ำหนักมือข้างขวาจะแรงยังไงก็แรงกว่ามือข้างซ้ายครับมันจะทำให้ลูก5ปิ้นขึ้นมาครับ ใครคงไม่มีใครเอาข้างซ้าย ใช้มือข้างซ้ายแล้วงัดเอาลูก2ขึ้นมานะเว้นแต่ว่าเราตั้งใจจริงๆแต่ถ้าเรางัดปล่อยปกติก็คือ โดยธรรมชาติแล้วก็คือลูก5มันจะขึ้นได้ง่ายกว่าครับด้วยความที่ว่าเจ้ามือถนัดขวามากกว่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วชอบใจยังไงก็รบกวนช่วยกด Subscribe ผมหน่อยนะครับจะครบพันละจะครบพัน sub ละ ก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ผมไม่มีเทคนิคนะครับแต่มีแค่เกร็ดความรู้นะครับมานำเสนอ โอเคนะครับยังไงก็รบกวนช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับ